มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว มามุ่นมาแล้ว เออสิงซ่ามาแล้ว อืมแนวเล่นมาแล้ววายเปลี่ยนมาเล่นอยู่ในศาลากลางบ่ได้พี่น้อง เออ แต่กี้เล่นอยู่โรงเรียนเมืองเลยก่อนนี้เนาะนี่เนาะซุ่มสิงซ่าซุ่มมื้อนี้แต่กี้อยู่โรงเรียนเมืองเลยบัดปัจจุบันมาอยู่ตั้งอยู่ในศาลากลางนะพี่น้องศาลากลางโอ้เวทีกลางอยู่มองนี้บ่เนี่ยพี่น้อง อ้าวเปลี่ยนมุมเวทีกลางมาอยู่หน้าศาลครับผม เออพออันนั้นศาลากลางแต่กินเวทีกลางอยู่แก่พุ่นก็เนาะเออวันนี้เคียงเล่นนั่นอยู่โรงเรียนเมืองเลยพุ่นวันนี้เคียงเล่นมาอยู่ที่เพิ่นแล้วนี่นะนี่นะนี่นะเนี่ยนี่นะอยู่มุมอยู่หัวมุมทางศาลากลางนี่นะเออเพิ่นย้ายมาฮีเพิ่นย้ายมาฮี มามาตั้งแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มาสำรวจ มาสำรวจให้ก่อนครับผม อืมรถบัมเด็กน้อยอันนี้รถบัมเด็กน้อยรถบัมรถซิง เออ อาโธ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ยี่สิบ หกติเห็นบอกเขาจำมือจำเวียนบ่ได้ <laughs> เอออันนี้มันยังเนี่ยไวกิ้งไวกิ้งอันโยกไปโยกมานะเซี่ยวๆนะพี่น้อง เออ มาอยู่พี่เด้อมาอยู่พี่เด้อมาอยู่ในศาลากลางเด้อเคียงเล่นนะไวกิ้งนะเรือไวกิ้งเรือไวกิ้ง เออ อันนี้มันยังวะอันนี้นะ นี่อันนี้มันเอียงวะพี่น้อง เออเขาเอิ้นว่ายังนี่นะ บ่รู้คือกันเว้ยเฮ้ย อืมแม่นยังล่ะ มาเอาเบิ่งเอารถมาเบิ่งเอารถ อันนี้แม่นยังเนี่ยพี่น้อง โอ้ข้อยก็บ่รู้เด้ออันใดเป็นอันใด รู้แต่ว่าเคียงเล่นมันมาอยู่ในศาลากลางปีนี้นะเออปีก่อนๆนั้นมันอยู่อยู่ในโรงเรียนเมืองเลยมาตลอดเนาะปีนี้มาอยู่ศาลากลาง อ้าวแกะก็มาแล้วแกะนะ เออลูกแกะก็มาแล้ว มาโธแกะหรือแบนี่นะ แพะติ แกะเออแกะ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  อ้าว มันก็บอกคนย่องย่องเฮ้ยมันก็บอกคนย่องย่องเนาะ แกะประสันแกะพี่น้อง นี่จะอยู่มุมนี้นะครับ อยู่มุมนี้ของศาลากลางเนี่ยเครื่องเล่นต่างๆนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อจักยังแน่บุพี่น้องป๊าดคือสิดังตึมๆใส่กันใช่ปะ อืม เออมูนี่แม่นนี่อย่างนี้นะ แม่นนี่อย่างนี้อันนี้นะพี่น้อง เตรียมแล้วเตรียมแล้ว งานเตรียมแล้ววะ เอออย่าอย่าอย่า กางเต็นท์แล้วเรียบร้อย โดมใหญ่ๆอยู่ห่างพุ่นโดมใหญ่ๆอยู่ห่างพุ่นปะ ที่ค่อยอันทายโดมมานะ วะ โอ้ <laughs> ปาด แบตินะพี่น้องแบติ ปาดก็ไปเบิ่งแบก่อนไปเบิ่งแบก่อนเพื่อนเอาแบมาเลี้ยง อือหือ นี่กระโดมบักใหญ่ก็สิเป็นบูธของ บูธของสินค้าต่างๆอ่าส่วนในในศาลากลางส่วนใหญ่สิเป็นโอท็อปเนาะ นี่นะเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่อยมาสำรวจให้ก่อนแล้วทำนี้ละทำนี้ละ